พี่น้องอันนี้ต้นขมิ้นขาวก็สิสับออกแบบว่าเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดประโยชน์อิหยังอะพี่น้องเปลืองพื้นที่แรงนะที่สิปลูกปลูกข่าปลูกข่าเนาะพี่น้องเอาไว้เอาหัวมันมาแจ่วกับน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะยังสิแซ่บกว่านะอันนี้เปลืองพื้นที่ซื่อๆอันนี้แม่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องเนี่ยกลิ่นเพิ่นแบบกลิ่นแบบจั่งใดพี่น้องแหยดๆแหมเป็นจั่งใดล่ะบ่คือของป่าแหมพี่น้องคือของเบื่อแหมประมาณนี้ <laughs> กินบ่โซฟาเลยค่ะพี่น้องโอ๊ยบ่มักเลยกินบ่มักเลยกินจั่งกินจั่งซี้ยุงกัดหน้าพี่น้องคันหน้าพร้อมอุ๊ยพี่น้องจึงสับเอาอันมีขิงเหลืองนำพี่น้องขิงเหลืองอุ๊ยขมิ้นแม่สับแต่ขมิ้นขาวออกอย่าเว้าดังเด้อพี่น้องไผสิไปรู้ว่ามันอยู่นำกันเนาะเฮ้ยอย่าเว้าเด้อเลาด่าแท้ๆพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องขมิ้นเหลืองเรา <laughs> อย่าเว้าดังเด้อเดี๋ยวเลาสิรู้ว้ายหอมนี่ขมิ้นเหลืองพี่น้องมีอยู่ก้อนหนึ่งนี่จะใส่เบิ่งนี่พี่น้องใส่ออกไปแล้วว้ายขมิ้นเหลือง <laughs> เรารู้เลาสิจ่มขนาดเด้อพี่น้องเลาสิด่าแท้ๆตัวนี้ขาวคือเหลืองรุ่นๆๆด้านตัวนี้ก็เหลืองโอ้แล้วแล้วปลูกปนกันเด้อพี่น้องนี่บ่รู้ <laughs> ถูกสับออกเบิดแล้วพี่น้องโดนแน่ๆเลยเดี๋ยวต้องปลูกให้คืนเดี๋ยวต้องฟ้าวฟ้าวเคลียร์ก่อนพี่น้องสิฟ้าวเคลียร์แล้วฟ้าวปลูกไว้คืนเดี๋ยวเรามาตรวจงานแล้วเพิ่นเอาย่างมาทางนี้พี่น้องโดนแท้ๆบอกแล้วก็ไปก่อนเด้อ <laughs> นี่พี่น้องปลูกข่าบัดทีนี้ก็สิได้เอาหัวอ่อนเอาไปแจ่วป่นแซ่บกว่าอีก <laughs> เคลียร์พื้นที่อะพี่น้องร้อนขนาดแล้วล่ะค่ะปลูกข่าเรียบร้อยค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ